เครื่องกลึงเป็นเครื่องจักรสำหรับใช้ขึ้นรูปชิ้นส่วนโลหะและไม้ สามารถตกแต่งชิ้นงานโดยการหมุนรอบแกนในขณะที่เครื่องมือตัดอยู่กับที่ ซึ่งจะคอยกำจัดส่วนที่ไม่ต้องการออกจากชิ้นงานเพื่อสร้างรูปร่าง ตามที่ต้องการใช้สำหรับการแปรรูปชิ้นส่วนต่างๆ ด้วยการกลึงปอกการขัด การเจาะการตัดคว้านรูการทำร่องเป็นต้น เครื่องกลึงยันศูนย์ Engine Lathe หลักการทำงานของเครื่องกลึงยันศูนย์คือให้ชิ้นงานหมุนรอบแกนด้วยความเร็วคงที่แล้วเคลื่อนเครื่องมือตัดได้แก่มีดกลึงดอกสว่านเข้าตัดเฉือนชิ้นงานส่วนใหญ่นิยม ใช้แปรรูปชิ้นงานทรงกระบอกรูปทรงสี่เหลี่ยม และรูปทรงหกเหลี่ยมเป็นต้น ส่วนประกอบและหน้าที่ของส่วนประกอบเครื่องกลึงยันศูนย์ ชุดหัวเครื่องอยู่ตรงด้านซ้ายของเครื่องภายในประกอบด้วยชุดเฟืองทดใช้สำหรับเปลี่ยนความเร็วรอบ และเปลี่ยนอัตราป้อนกลึง เพื่อส่งกำลังไปยังแกนเพลาและชุดเฟืองขับต่างๆ เพื่อกลึงอัตโนมัติและกลึงเกลียว แขนโยกปรับความเร็วปรับอุปกรณ์ที่ใช้โยกเปลี่ยนเฟือง เพื่อเพิ่มความสะดวก และรวดเร็วในการเปลี่ยนความเร็วรอบความเร็วในการป้อนกลึงงานทำให้สามารถทำงานได้เร็วขึ้น มอเตอร์ เป็นตัวส่งกำลังไปยังชุดเฟืองทด เพื่อใช้ส่งกำลังไปตำแหน่งต่างๆ มีทั้งใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ 220 โวลต์ และ 380 โวลต์ ชุดเฟืองทดส่งกำลังขับเคลื่อนเป็นชุดที่ส่งกำลังไปยังชุดขับเคลื่อนเพื่อกลึงอัตโนมัติ หรือเพื่อกลึงเกลียว แกนเพลาเครื่องกลึงมีลักษณะเป็นเพลากลม ภายในเป็นรูปลวงเป็นเรียว มาตรฐานมอส เพื่อใช้ประกอบกับยันศูนย์เพื่อใช้กลึง ชุดแท่นเลื่อนยึดติดแน่นอยู่บนสะพานแท่นเครื่องสามารถเคลื่อนที่ไปกลับตามแนวยาวของสะพานแท่นเครื่องเพื่อใช้ในงานกลึงปอกกลึงปาดหน้า และงานกลึงเกลียว โดยการหมุนด้วยมือและอัตโนมัติ ป้อมมีดยึดติดอยู่บน Compound Rest เป็นตัวจับยึดด้ามมีดหรือจับยึดมีดกลึงโดยตรงในกรณีใช้มีดกลึงแบบไม่ต้องใช้ด้ามมีดจับยึด ปัจจุบันนิยมใช้ป้อมมีดแบบ turret เพราะสามารถจับมีดกลึงได้ทั้ง 4 ด้านสามารถเปลี่ยนมีดได้เร็ว ชุดท้ายแท่นติดตั้งอยู่บนสะพานแท่น เครื่องสามารถเคลื่อนที่ไปกลับตามแนวยาวของสะพานแท่นเครื่องได้ทำหน้าที่ประกอบเข้ากับยันศูนย์เป็นเพื่อประคองชิ้นงานที่มีความยาวมากๆ และใช้ประกอบเข้ากับหัวจับดอกสว่านหรือดอกสว่านก้านเรียว เพื่อใช้กับงานเจาะรูบนเครื่องกลึง แท่นตัดขวางจะวางอยู่บนอานม้าสามารถเคลื่อนที่ไปในแนวขวางบนอานม้าเพื่อใช้กลึงปาดหน้าด้วยการป้อนด้วยมือหรือป้อนด้วยอัตโนมัติ แท่นเครื่องเป็นส่วนที่ยึดติดอยู่บนฐานเครื่องทำด้วยเหล็กหล่อทำหน้าที่รองรับชุดหัวเครื่องชุดท้ายแท่น และชุดแท่นเลื่อน ฐานเครื่องเป็นส่วนที่อยู่ล่างสุดของเครื่องจะอยู่กับพื้นโรงงาน โดยมีฐานรองเครื่องรองรับเพื่อให้สะดวก ในการปรับระดับทำหน้าที่รองรับน้ำหนักทั้งหมดของเครื่องเครื่องขนาดใหญ่ทำด้วยเหล็กหล่อจะทำให้เครื่องมั่นคงไม่สั่นสะเทือน ถ้าเป็นเครื่องขนาดเล็กอาจจะทำด้วยเหล็กเหนียว แท่นเลื่อนบน Compound Rest เป็นชิ้นส่วนที่ยึดอยู่บนแท่นตัดขวางสามารถตั้งองศาเพื่อกลึงเป็นมุมเรียวต่างๆ ได้ส่วนบนจะมี Compound Rest หรือ Top Slide เครื่องกลึงหน้าจาน Facing Lathe หลักการทำงานของเครื่องกลึงหน้าจาน เครื่องกลึงชนิดนี้มีหลักการทำงานคือจับยึดชิ้นงานด้วยหน้าจานแล้ว ให้ชิ้นงานหมุนรอบแกนด้วยความเร็วคงที่จากนั้นเคลื่อนเครื่องมือตัดเข้าตัดเฉือนชิ้นงานเหมาะสำหรับกลึงขึ้นรูปชิ้นงานขนาดใหญ่ ส่วนประกอบและหน้าที่ของส่วนประกอบเครื่องกลึงหน้าจาน แขนปรับความเร็วรอบทำหน้าที่โยกชุดเฟืองทดภายในหัวเครื่องให้ขบกันเพื่อปรับความเร็วรอบ มอเตอร์ทำหน้าที่เป็นต้นกำลังโดยส่งกำลังขับผ่านสายพานลิ่มไปยังชุดเฟืองทดที่อยู่ภายนอกและภายในหัวเครื่องกลึง เพื่อส่งกำลังไปขับเพลาหัวเครื่องที่ประกอบกับหัวจับงานอีกด้านหนึ่งให้หมุน ด้วยความเร็วรอบที่ตั้งไว้ สวิตช์ควบคุมทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของระบบไฟฟ้าของเครื่องกลึง รวมทั้งมอเตอร์หัวเครื่องกลึง และมอเตอร์ปั๊มน้ำหล่อเย็นด้วย หน้าจานส่วนใหญ่ทำจากเหล็กหล่อและทำหน้าที่จับยึดชิ้นงาน ป้อมมีดทำหน้าที่จับยึดมีดกลึงหรือเครื่องมืออื่นๆ เพื่อใช้ในการตัดเฉือนเนื้อวัสดุหรือขึ้นรูปชิ้นงาน แท่นเลื่อนบนทำหน้าที่เป็นฐานรองรับป้อมมีดสามารถเคลื่อนที่ไปกลับได้ในระยะสั้นๆ แท่นเลื่อนขวางทำหน้าที่เคลื่อนที่เข้าออกตามแนวขวาง และทำให้ป้อมมีดเคลื่อนที่ไปตามแท่นเลื่อนขวางด้วย ฐานเครื่องทำหน้าที่รองรับส่วนประกอบต่างๆ และน้ำหนักทั้งหมดของเครื่องกลึงส่วนใหญ่ทำจากเหล็กหล่อ ตัวอย่างการใช้งานเครื่องกลึงยันศูนย์
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับเครื่องกลึง 1นะครับคือมีดกลึงใช้ในการกลึงชิ้นงานนะครับ2นะครับเวอร์เนียร์ของเราก็จะเป็นเวอร์เนียร์คาลิเปอร์ ซึ่งความละเอียดนะครับจะอยู่ที่ 0.02 มิลลิเมตรนะครับ3นะครับก็จะเป็นหัวยันศูนย์ท้ายนะครับ4นะครับประแจหรือทีชักที่ใช้ในการล็อกชิ้นงานหรือคลายชิ้นงานนะครับบนหัวจับนะครับ5นะครับก็จะเป็นประแจหรือทีชักที่ใช้ในการล็อกมีดกลึงนะครับบนป้อมมีด 6นะครับก็จะเป็น พวกแผ่นเหล็กที่เราใช้ในการตั้งศูนย์ปลายมีดกลึงให้ตรงกับปลายแหลมของตัวศูนย์ท้ายนะครับ7นะครับคือแว่นตาที่ใช้ในการป้องกันเศษงานกลึงที่จะกระเด็นเข้าตานะครับ8คือแปรงนะครับใช้ในการทำความสะอาดหลังปฏิบัติงานเสร็จนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับเครื่องกลึงนะครับ ต่อไปคือข้อควรระวังในการใช้งานเครื่องกลึงนะครับคือ1ต้องศึกษาระบบการทำงานของเครื่องกลึงเครื่องมือและอุปกรณ์ให้เข้าใจก่อนปฏิบัติงานนะครับ2นะครับตรวจสภาพความพร้อมของเครื่องกลึงก่อนการปฏิบัติงานนะครับ3นะครับ การจับชิ้นงานควรจะจับล็อกให้แน่นนะครับ4นะครับไม่ควรคาประแจหรือที่ชักนะครับไว้บนหัวจับนะครับตัวนี้นะครับ5นะครับไม่ควรจับมีดกลึงนะครับยาวจนเกินไปเพราะจะทำให้กลึงแล้วเกิดเสียงดังนะครับกลึงแล้วผิวไม่เรียบหรือนะครับจะทำให้มีดกลึงหักได้นะครับ6นะครับควรตั้งความเร็วรอบของเครื่องกลึงให้เหมาะสมกับชนิดวัสดุและลักษณะงานที่ทำนะครับ7นะครับสวมชุดปฏิบัติงานโดยแต่งกายให้รัดกุมไม่รุ่มร่ามรวบผมให้เรียบร้อยนะครับใส่รองเท้าหุ้มส้นเมื่อปฏิบัติงานนะครับ8นะครับห้ามหยอกล้อเล่นกันนะครับขณะปฏิบัติงาน9ห้ามคุยโทรศัพท์นะครับขณะปฏิบัติงานเพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ10นะครับใช้เครื่องกลึงเครื่องมือและอุปกรณ์อย่างระมัดระวังนะครับ11นะครับหากเกิดความสงสัยหรือไม่แน่ใจว่าการทำงานนะครับที่ทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยนะครับหรือถูกต้อง ควรสอบถามผู้ควบคุมนะครับ12นะครับหากเครื่องกลึงเครื่องมือหรืออุปกรณ์เกิดการชำรุดนะครับอย่าแก้ไขด้วยตนเองให้แจ้งผู้ควบคุมให้ทราบทันทีนะครับ สำหรับอุปกรณ์และความปลอดภัยในการใช้งานเครื่องกลึงก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราได้รู้จักส่วนประกอบของเครื่องกลึงกันไปแล้วนะครับรู้จักถึงอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับเครื่องกลึงและรู้ถึงความปลอดภัยในการใช้เครื่องกลึงกันไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการขึ้นรูปนะครับงานกลึงนะครับซึ่งจะทำเป็นด้ามค้อนนะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการกลึงขึ้นรูปด้ามค้อนนะครับให้ได้ตามแบบ นี้ จะมีอยู่ทั้งหมด10ขั้นตอนนะครับ ก่อนการกลึงชิ้นงานเราจะต้องตั้งศูนย์ปลายแหลมของมีดกลึงก่อน โดยใช้แผ่นเหล็กที่เราใช้ในการรองมีดนะครับ ซึ่งแผ่นเหล็กนี้จะสั้นยาวหนาบางไม่เท่ากัน ให้เราเอามาเรียงแล้วเคาะ เอาข้างหน้าให้มันเท่ากันนะครับ เสร็จแล้วนำแผ่นรองมีดมาวางไว้ที่ป้อมมีด แล้วนำมีดกลึงนะครับมาประกอบไว้ที่ป้อมมีดโดยให้หันปลายแหลมของมีดมาด้านซ้ายมือ ระยะที่ปลายมีดโผล่ออกจากตัวของป้อมมีดโดยประมาณ 1 นิ้วไม้บรรทัดนะครับไม่ต้องโผล่ไปยาว ถ้าเราจับมีดกลึงยาวเดี๋ยวเวลาเรากลึงมีดกลึงมันจะเกิดเสียงดังหรือไม่มีดกลึงอาจจะหักได้นะครับ จากนั้นทำการล็อกมีดกลึงให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้นำตัวหัวยันศูนย์ท้ายมาประกอบกับชุดท้ายแท่นนะครับโดยหมุนปลอกมันออกมาก่อนนะครับ แล้วกระแทกเข้าไป ให้เราหมุนออกไปเรื่อยๆ เราก็จะเจอร่องสล็อตอยู่ตรงนี้ ให้หมุนเลยร่องไปโดยประมาณ1 เซนนะครับ จากนั้นให้คลายล็อกของป้อมมีดออกนะครับโดยหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วให้หมุนปลายแหลมของมีดกลึง อยู่ในแนวระนาบของปลายแหลมศูนย์ท้ายแล้วหมุนปลายแหลมของมีดกลึงไปใกล้ๆปลายแหลมศูนย์ท้าย เช็คดูในแนวระนาบ ว่าปลายแหลมของมีดกลึงและปลายแหลมศูนย์ท้ายเท่ากันหรือยัง ถ้าปลายแหลมของมีดมันต่ำให้เอา แผ่นรองมีดรองเข้าไปอีกนะครับแต่ถ้าปลายแหลมของมีดมันสูงกว่าปลายแหลมศูนย์ท้ายก็ให้เอาแผ่นรองมีดออกนะครับเมื่อตั้งศูนย์ปลายมีดกลึงเสร็จนะครับก็ให้ถอดหัวศูนย์ท้ายออกโดยหมุนกลับเข้าให้สุด เราได้รู้จักส่วนประกอบของเครื่องกลึงกันไปแล้วนะครับรู้จักถึงอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับเครื่องกลึงและรู้ถึงความปลอดภัยในการใช้เครื่องกลึงกันไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการขึ้นรูปนะครับงานกลึงนะครับซึ่งจะทำเป็นด้ามค้อนนะครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการกลึงขึ้นรูปด้ามค้อนนะครับให้ได้ตามแบบ นี้ จะมีอยู่ทั้งหมด10ขั้นตอนนะครับ ก่อนการกลึงชิ้นงานเราจะต้องตั้งศูนย์ปลายแหลมของมีดกลึงก่อน โดยใช้แผ่นเหล็กที่เราใช้ในการรองมีดนะครับ ซึ่งแผ่นเหล็กนี้จะสั้นยาวหนาบางไม่เท่ากัน ให้เราเอามาเรียงแล้วเคาะ เอาข้างหน้าให้มันเท่ากันนะครับ เสร็จแล้วนำแผ่นรองมีดมาวางไว้ที่ป้อมมีด แล้วนำมีดกลึงนะครับมาประกอบไว้ที่ป้อมมีดโดยให้หันปลายแหลมของมีดมาด้านซ้ายมือ ระยะที่ปลายมีดโผล่ออกจากตัวของป้อมมีดโดยประมาณ1นิ้วไม้บรรทัดนะครับไม่ต้องโผล่ไปยาวถ้าเราจับมีดกลึงยาวเดี๋ยวเวลาเรากลึงมีดกลึงมันจะเกิดเสียงดังหรือไม่มีดกลึงอาจจะหักได้นะครับ จากนั้นทำการล็อกมีดกลึงให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้นำตัวหัวยันศูนย์ท้ายมาประกอบกับชุดท้ายแท่นนะครับโดยหมุนปลอกมันออกมาก่อนนะครับ แล้วกระแทกเข้าไป ให้เราหมุนออกไปเรื่อยๆ เราก็จะเจอร่องสล็อตอยู่ตรงนี้ ให้หมุนเลยร่องไปโดยประมาณ1เซนนะครับ จากนั้นให้คลายล็อกของข้อมีดออกนะครับโดยหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วให้หมุนปลายแหลมของมีดกลึง อยู่ในแนวระนาบของปลายแหลมศูนย์ท้ายแล้วหมุนปลายแหลมของมีดกลึงไปใกล้ๆปลายแหลมศูนย์ท้าย เช็คดูในแนวระนาบ ว่าปลายแหลมของมีดกลึงและปลายแหลมศูนย์ท้ายเท่ากันหรือยัง ถ้าปลายแหลมของมีดมันต่ำให้เอา แผ่นรองมีดรองเข้าไปอีกนะครับแต่ถ้าปลายแหลมของมีดมันสูงกว่าปลายแหลมศูนย์ท้ายก็ให้เอาแผ่นรองมีดออกนะครับเมื่อตั้งศูนย์ปลายมีดกลึงเสร็จนะครับก็ให้ถอดหัวศูนย์ท้ายออกโดยหมุนกลับเข้าให้สุด เราตั้งศูนย์ปลายมีดกลึงเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการกลึงชิ้นงาน ในขั้นตอนที่1นะครับในขั้นตอนที่1นะครับคือการกลึงปาดหน้า ชิ้นงานเรามีอยู่2ด้านที่ถูกตัดมาเลือกเอา1ด้าน กลึงปาดหน้าให้เรียบนะครับ วิธีการจับชิ้นงานบนหัวจับจะต้องให้ชิ้นงานอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของหัวจับ หัวจับจะต้องจับทั้งหมด3ตัวนะครับระยะที่ชิ้นงานโผล่ออกจากหัวจับ โดยประมาณ1นิ้วถึงนิ้วครึ่งไม้บรรทัดนะครับไม่ต้องโผล่ไปยาวถ้าเราจับยาวเดี๋ยวเวลาเรากลึงปาดหน้ามันจะเยื้องศูนย์มันจะเหวี่ยง แล้วเราจะกลึงผิวไม่เรียบนะครับให้โผล่ไปประมาณนิ้วถึงนิ้วครึ่งเสร็จแล้วก็ล็อกให้แน่น จากนั้นให้คลายล็อกของป้อมมีดออก หมุนปลายแหลมของมีดมาด้านซ้ายมือ และหมุนปลายแหลมของมีดไปตรงจุดศูนย์กลางงาน หมุนไปแตะตรงจุดศูนย์กลางงาน ดูว่าด้านข้างของมีดกับผิวหน้าของชิ้นงานเว้นเป็นช่องว่างไว้เป็นมุมหลบในการกลึงปาดหน้า แล้วทำการล็อกป้อมมีดไว้ วิธีการกลึงปาดหน้าจะมีอยู่2วิธีคือเริ่มจากจุดศูนย์กลางออกมาหาขอบกับขอบไปหาจุดศูนย์กลางอันนี้เราเลือกเอาว่าจะใช้วิธีไหนถ้าเราต้องการกลึงจากจุดศูนย์กลางออกมาหาขอบนะครับอันดับแรกเราก็เปิดเครื่อง แล้วเลื่อนปลายมีดเข้าไปแตะชิ้นงาน เมื่อปลายมีดมันแตะนะครับจะเห็นว่ามีเศษออกมาแล้วให้เราค่อยๆหมุนแท่นเลื่อน ถอยนะครับจนกว่าปลายมีดจะพ้นขอบงานออกมานะครับ อันนี้คือวิธีการกลึงปาดหน้าจากจุดศูนย์กลางออกมาหาขอบ ต่อไปก็จะเป็นการกลึงปาดหน้าจากขอบไปหาจุดศูนย์กลางนะครับ เราก็เปิดเครื่องนะครับ แล้วค่อยๆเลื่อนมีด หมุนแท่นเลื่อนนะครับ กลับไปหาจุดศูนย์กลาง หมุนปลายมีดนะครับ ถึงจุดศูนย์กลางงาน เสร็จแล้วก็หยุดเครื่องนะครับ หมุนปลายมีดกลึงออก สังเกตดูผิวของชิ้นงาน เมื่อเช็คผิวชิ้นงานเรียบและได้ฉากแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จในขั้นตอนที่1นะครับในการกลึงปาดหน้า
ความเร็วรอบความเร็วตัดอัตราป้อนและความลึกของการป้อนตัดในงานกลึง สูตรความเร็วรอบ n เท่ากับ v คูณพันส่วนพายคูณ d n คือความเร็วรอบ รอบต่อนาที v คือความเร็วตัด เมตรต่อนาที d คือขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของชิ้นงาน มิลลิเมตร 1,000 คือค่าคงที่ใช้สำหรับเปลี่ยนหน่วยมิลลิเมตรให้เป็นเมตร ตัวอย่างกลึงชิ้นงานเหล็กกล้าคาร์บอนต่ำขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 25 มิลลิเมตร โดยใช้ความเร็วตัด 30 เมตร ต่อนาที จงคำนวณหาความเร็วรอบที่ใช้ในการกลึงชิ้นงานนี้ จากสูตรแทนค่าได้ดังนี้ n เท่ากับความเร็วตัด 30 คูณพันส่วนพายค่าของพายคือ 3.14 คูณขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 25 คำตอบที่ได้คือ 382.16 รอบต่อนาที สูตรความเร็วตัดคือ v เท่ากับพายคูณ d คูณ n ส่วน 1,000 v คือความเร็วตัด เมตรต่อนาที n คือความเร็วรอบ รอบต่อนาที d คือขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของชิ้นงาน มิลลิเมตร 1,000 คือค่าคงที่ ใช้สำหรับเปลี่ยนหน่วยมิลลิเมตร ให้เป็นเมตร ตัวอย่างกลึงชิ้นงานเหล็กกล้าคาร์บอนต่ำขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 50 มิลลิเมตร โดยใช้ความเร็วรอบ 450 รอบต่อนาที จงคำนวณหาความเร็วตัดที่ใช้ในการกลึงชิ้นงานนี้ วิธีทำแทนค่าในสูตร v เท่ากับพาย 3.14 คูณเส้นผ่าศูนย์กลาง 50 คูณความเร็วรอบ 450 ส่วน 1,000 คำตอบคือ 70.65 เมตรต่อนาที ในทางปฏิบัติโดยทั่วไปนิยมเลือกใช้ค่าความเร็วตัดของวัสดุแต่ละชนิดจากตารางมาตรฐาน ซึ่งได้ผ่านการทดสอบการใช้งานที่ค่าความเร็วตัดต่างๆมาแล้ว และได้แนะนำค่าที่เหมาะสมให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถนำไปใช้ได้อย่างสะดวกรวดเร็วตามชนิดของมีดกลึง ดังในตารางค่าความเร็วตัดของวัสดุชนิดต่างๆสำหรับมีดกลึงเหล็กกล้ารอบสูง อัตราป้อนงานกลึงหมายถึงระยะทางที่มีดกลึงเคลื่อนไปเมื่อชิ้นงานหมุนครบหนึ่งรอบมีหน่วยเป็นระยะทางต่อรอบยกตัวอย่างเช่น อัตราป้อน 0.30 มิลลิเมตรต่อรอบหมายความว่ามีดกลึงเคลื่อนที่ไปได้ระยะทาง 0.30 มิลลิเมตรเมื่อชิ้นงานหมุนครบหนึ่งรอบเป็นต้น ซึ่งอัตราป้อนของงานกลึงนี้สามารถปรับตั้งโดยอัตโนมัติได้ โดยโยกแขนปรับเพลาป้อนในงานกลึงโดยทั่วไป จะใช้อัตราป้อนกลึงหยาบมากกว่ากลึงละเอียด อัตราป้อนของวัสดุชนิดต่างๆ มิลลิเมตรต่อรอบสำหรับมีดกลึงเหล็กกล้ารอบสูง ความลึกในการป้อนตัดหมายถึงระยะของความลึกที่ป้อนคมตัดของมีดกลึง เข้าไปในเนื้อของชิ้นงานในการกลึงแต่ละครั้งการป้อนลึกของงานกลึงด้านที่ 1 จะทำให้ขนาดความโตของชิ้นงานลดลงเป็น 2 เท่า เนื่องจากชิ้นงานหมุนรอบตัวเองยกตัวอย่างการกลึงชิ้นงานขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ 50 มิลลิเมตร โดยการป้อนความลึกในการตัด 1.5 มิลลิเมตร จะทำให้ความโตของชิ้นงานลดลง 3 มิลลิเมตร หรือขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 47 มิลลิเมตร เป็นต้น การบำรุงรักษาเครื่องกลึง 1. ตรวจสอบระบบไฟฟ้าจุดต่อสายไฟฟ้า ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตลอดเวลา 2. ตรวจสอบมอเตอร์โดยการฟังเสียงของมอเตอร์ขณะหมุนว่ามีเสียงดังผิดปกติหรือไม่หากมีเสียงดังผิดปกติให้แจ้งครูผู้ควบคุมทราบ และห้ามใช้เครื่องกลึง 3. ตรวจสอบระดับปริมาณน้ำมันหล่อลื่นภายในชุดหัวเครื่องและชุดกล่องเฟือง ให้อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดทุกสัปดาห์ 4. หยอดน้ำมันหล่อลื่นตามจุดต่างๆ ที่มีการเคลื่อนที่ก่อนใช้งานทุกครั้ง 5. หลังเลิกใช้งานให้ทำความสะอาด และชโลมน้ำมันบางๆ ตามชิ้นส่วนที่ทำจากเหล็กกล้า